สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับ มารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผมครั้งนี้นะครับโอ้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นปืนนะครับปืนอาก้านะครับผมโอ้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ ผมเพิ่งไปซื้อมาเลยนะครับผมจากร้านทุกอย่าง 20 บาทแถวบ้านผมนะครับผมก็เพราะว่าเมื่อเช้านะครับก็ไปหาของใช้พวก ดาชชู่นะครับน้ำยาล้างจานนะของใช้ต่างๆนะครับก็ไปเจอตัวนี้ฮะวางขายอยู่เพิ่งมาใหม่เลยครับผมก็เลยน่าจะลองซื้อมาเล่นดูสักตัวหนึ่งก่อนนะครับผมจะได้รู้ว่าดีไม่ดีแบบไหนนะก็เลยนำมารีวิวให้ท่านได้ชมด้วยครับเผื่อว่าท่านใด ดูแล้วเกิดสนใจอยากได้ลองไปหาซื้อกันครับเพราะว่าของเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจากร้านทุกอย่าง 20 บาทนะครับผมแต่ก็คิดว่าก็คงไม่ได้มีขาย ทุกๆร้านนะครับผมอาจจะมีบางร้านต้องลองหาดูกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าโชคดีเจอนะครับสนใจอยากได้ก็ลองซื้อมาเล่นดูครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวชมก่อนครับว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับมากดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยนะครับบางครั้งก็อย่างนี้นะครับผมเอาของเล่นถูกๆนะครับผมมารีวิวให้ชมนะครับบางท่านก็ไม่ชอบบางท่านก็ไม่ดีเป็นของก๊อปของจีนนะต้องเล่นของแท้ตัวเป็นพันเป็นหมื่นเลยก็ผมก็ซื้อหาเล่นตามแถวบ้านครับ20 30คือของเล่นก็เล่นยังไงก็ได้ครับขอให้เรามีความสุขและสนุกกับการเล่นก็พอแล้วครับผมนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสคิดมากนะครับผมก็เล่นกันแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้ารีวิวผิดพลาดอะไรไปนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับว่าครั้งเนี้ยปืนโอ้โหอาก้าเป็นแบบไหนยังไงครับเพราะว่า เด็กๆนะครับก็จะเล่นพวกหุ่นยนต์เล่นพวกสัตว์ประหลาดนะยอดมนุษย์อุลตร้าแมนอะไรเงี้ยครับแล้วที่สำคัญมันเด็กๆผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบเล่นปืนนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นปืนลักษณะของอาก้าติดลำกล้องนะครับผมนะอาก้านะครับผมก็ตรงนี้เขาก็จะมีชื่อรุ่นของเขานะครับ มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับดูหน้าปกมันครับผมหน้าปกเขาจะเขียนว่า Super Game Robot นะครับ Super Game Robot Power Max โอเคนะครับนี่ Max Gun Robot นะครับนี่ Transformation เห็นไหมครับผมจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดของจีนเขาจะใช้ Transformation Transformative Deformation อย่างนี้นะครับผมนี่ก็แปลงร่างได้นะครับเนี่ย Transformation Game Series นะครับตรงนี้เลยครับตรงหน้าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ Justice Warrior โอ้โหนะครับนักรบแห่งความยุติธรรม สุดๆนะครับนักรบแห่งความถูกต้องนะครับจะถูกต้องจะยุติธรรมกันก็ต้องคุยกันด้วยปืนแล้วครับผมเด็กๆก็อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการใช้ความรุนแรงก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับอันนี้เป็นเกมนะครับผมนะฮะ ก็จะมีลูกกระสุนให้แถมให้2ลูกผมว่าสามารถที่จะยิงได้เพราะดูตรงนี้นะครับดูคร่าวๆนะครับเขาจะมีปุ่มข้างบนตรงนี้น่าจะกดยิงได้นะตรงนี้ก็เขียนว่า Gun Series Transformation อันนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปหุ่นแบบนี้นะครับไม่รู้จะแปลงยังไงครับก็เป็นปืนนะครับผม วัดขนาดให้แพ็คให้ดูก่อนครับผมเดี๋ยวดูว่าแพ็คขนาดไหนครับยาวทั้งหมดประมาณ28เซนนะครับผมก็เป็นในขนาดนี้นะครับผมก็28เซนนะครับผมส่วน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ความกว้างของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก13เซนครึ่งครับผมเนี่ย13เซนครึ่งนะครับผมดูด้านหลังแพ็คกันครับด้านหลังแพ็คก็จะเป็นเนี่ยฮะโอ้โหมีรูปหลายหลายแบบหลายตัวที่ผมรู้ว่าเป็นปืนอาก้าเพราะว่าตัวนี้สีเขียวเขียนว่า K A A A K A K นะครับผม A K ก็ย่อมาจากAutomac นะครับ คารานิออฟถ้าจำไม่ผิดนะครับผม Automac คารานิออฟเนี่ยก็เป็นปืนของรัสเซียครับผมเป็นปืนของรัสเซียนะครับมาใช้ในไทยปืนอาก้านะครับเนี่ย Automac คารานิออฟนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะครับอันนี้เป็น อะไรนะ 98K ก็น่าดูลักษณะของปืนเขาน่าจะเป็นปืนเล็กยาวหรือปืนไรเฟิลนะติดมีดด้วยนะครับติดมีดปลายปืนนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น AWM นะครับก็จะเป็นปืนลักษณะของพวก sniper พวกที่ว่าเอามาซุ่มยิงนั่นเองปืนซุ่มยิงไรเฟิลอย่างเงี้ยครับก็จะมี3แบบ3ตัวในซีรีส์นี้นะครับผมนอกนั้นก็เหมือนกันครับ Max Gun or Robot นะ Robot Transformation นะครับผมอันนี้เขาก็จะมีวิธีแปลงร่างครับผม Transformation Step ก็มี5 step ขั้นตอนก็ตามนี้นะครับเป็นปืนปุ๊บกับพับฐานขึ้นไปปุ๊บพับตรงนี้ลงมากางแขนออกก็กางเท้าออกจบ5ขั้นตอนนะเดี๋ยวก็ลองมาแปลงเล่นดูกันครับว่าจะเล่นได้แบบนี้ไหมครับผมนะเพราะว่าซื้อของ Knock Off ก็เสี่ยงแบบนี้นะครับผมเล่นได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับผมแต่ราคา30 บาทนะผมก็เอามาคุ้มครับนะฮะบางทีเนี่ยผมก็มาเปิดดูคำศัพท์ transformation แปลว่าอะไรบางทีก็มาสอนลูกนะครับ robot เนี่ยฮะให้เขารู้ครับอย่างเงี้ยฮะรู้คำศัพท์ง่ายๆนะครับผมเนี่ย What color is this นี่ก็ถามลูกลูกก็ตอบเราก็เรียนภาษาอังกฤษไปได้เห็นไหมครับมันจะมีแต่ภาษาอังกฤษ made in China แบบนี้นะครับผมก็เอามาเรียนรู้คำศัพท์กันได้นะครับเรียนรู้เรื่องสีกันสอน เด็กๆเนี่ยนะครับผม แต่เราเป็นผู้ใหญ่ก็มาเล่นกันอยากจะรู้อยากจะเห็นนะมาแปลงร่างแบบไหนยังไงครับก็แพ็คก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยซื้อมาในราคา30 บาทนะครับผมแต่ว่าที่อื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าขายอะไรนะครับผมอย่างนั้นร้านค้าร้านขายเนี่ยผมบอกเลยครับเขาขายไม่เท่ากันแล้วถ้าก็เอาไปขายตามห้างอาจจะขายตัวละ50 บาทก็ได้นะครับผมนะในคนที่เขารับไปขายเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อที่ร้านขายส่งอาจจะเหลือประมาณสัก20 บาทอย่างเงี้ยก็ได้ครับนะนั้นมันอยู่ที่ว่า ร้านที่เขาจะขายของนะบางทีบางท่านถามมาว่าพี่ซื้อมาเท่าไหร่ตัวนี้ไหร่มันตอบไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าแล้วแต่ที่แล้วแต่ร้านค่าเช่าต่างกันค่าขนส่งต่างกันนะครับแต่ว่าผมซื้อมา30 บาทส่วนท่านจะลองไปหาซื้อราคาถูกกว่าผมก็ได้หรือจะราคาแพงกว่าผมผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะมาแกะแพ็คดูเลยดีกว่าครับ แพ็คดูกันเลยดูครับ ง่ายดีครับ เอาไงดีอ่ะแกะไงดีเอ่ยเอาตรงนี้ดีกว่าครับ ตัดแบบนี้ดีกว่านี่ ตัดเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็ปึ๊บนี่ได้ปืนแล้วครับหนึ่งกระบอก นี่โอ้โห สวยมากๆเลยครับพลาสติกดีครับตรงนี้เขาก็จะทำเป็นสี บอลนะสีเงินเงินเงินนะครับสวยมากมีลำกล้องด้วยตรงนี้ผมว่าน่าจะกดยิงได้ตุ้มตุ้มแล้วกดได้ไหมเอ่ย กดลงครับกดลงอยู่นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นฐานใส่ลูกกระสุนใส่แม็กแล้วยิง นะเด็กผู้ชายก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เล่นอาวุธปืนมันมีดดาบฟันกัน นี่โอ้โหมีลำกล้องส่องยิงด้วยโอเคครับตรงนี้มันไม่มีรูนะครับสงสัยต้องใช้ตาทิพย์ในการที่จะมองเห็นนะครับผมตุ้มตุ้มโอเค นะครับเป็นปืนอาก้านะครับAK อาก้าด้านนี้ก็เป็นแบบนี้มีใช้น็อตขันผมก็ชอบมากครับถ้าเรามันคับหลวมตรงไหนนะครับเราก็ขันให้มันแน่นขึ้นนะฮะ จากนี้ก็มาดูตรงนี้กันต่อนะครับผมดูเป้ายิงมีเป้ายิงให้ด้วยเล่นยิงได้ด้วยนะครับผมคุ้มเลยครับแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้วยังมาเล่นยิงได้อีกนะครับผม มีฐานรองมาให้หนึ่งอันนี่ครับแล้วก็มีปุ๊บก็คงจะติดแล้วก็ยิงได้นะครับผม เดี๋ยวมาซ้อมยิงเป้ากัน นะครับนี่เสร็จแล้วก็มาดูลูกกระสุนอีกสองนัด นี่ครับลูกกระสุน นี่ครับได้แล้วครับสวยมาก โอเคมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูแปลงร่างครับนี่เลยเราสองลูกนะครับอ๋อวัดขนาดปืนให้ดูสักนิดนะครับผมขนาดปืนเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสักเนี่ยฮะ19เกือบ19เซนครึ่งนะครับผมเนี่ย19เซนครึ่งนะครับผมความสูงของปืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก9เซนนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยจากนี้ถึงนี้9เซนนะครับผม9เซน2เซนครึ่งตุ้มตุ้มโอ้โห เล่นสนุกมากครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นแปลงร่างกันหน่อยเพราะปืนก็มีแค่นี้ครับยิงตุ้มตุ้มลองยิงลูกกระสุนสิ ลองเล่นดูเลยครับซื้อมาก็นี่ใส่ไปปั๊บยิง อุ้ยยิงได้สุดๆครับผม30 บาทเริ่มคุ้มแล้วครับผมยิง ตุ้มโอ้ สุดๆอ๋อยิงเป้าเลยดีกว่าดูได้ว่าจะยิงได้ไหมครับ ยิงเป้า โอ้มันตั้งยากนะครับผมนะฮะ โอเคงั้นก็ใส่ยิงเนี้ยฮะยิงนี้เลยนะครับก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ยิงนะครับ ตุ้ม นะ ใส่ไม่แน่นเอาใหม่ครับ ยิงเลยตุ้มโอ้ เข้าท่าเข้าท่าครับเข้าท่ามากๆเลยครับผมเสร็จแล้วนะครับยิงกระสุนได้นะครับผมโอเคต่อไปเรามาเล่นแปลงร่างกันบ้างครับ Transformation เรียบร้อยแปลงไงเอ่ย ตอนแรกเราก็เล่นตามขั้นตอนครับก็บอกว่าพับฐานขึ้นจากปืนอย่างนี้แล้วก็พับแป๊บทำไงปุ๊บอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่แล้วปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ตามรูปนะครับผมเสร็จแล้วก็แบบกางขาออกตรงนี้นะครับกางขาออกแล้วก็มือหันไปอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอ่ยโอ้ตรงนี้ก็ติดสนิทเลยนะครับมองไม่เห็นขาเลยครับผมนี่ ดูนะครับ น่าจะออกได้นะฮะลองงัดแล้วกันนะครับผมติดสนิทดีมากครับผม ไม่เห็นออกเลย นี่น่าจะออกแล้วครับผม นี่ตรงนี้เขาจะมีคล้ายๆให้เราเอาเล็บงัดฮะ ไงอ่ะออกยังเอ่ย ออกมาแล้วครับผมนี่ ติดแน่นเลยครับนี่ออกมาแล้วครับผมต้องเบาๆนะครับกลัวหัก <laughs> ของเล่นสน็อกออฟก็แบบนี้นะครับนี่นะครับโอ้กลางมาแล้วครับผมปึ๊บยกขึ้นตาม step นะครับผมก็คือว่าขาขึ้นไปแบบนี้นะครับผมตาม step นะครับการเล่นของเล่นนะครับวันนี้ก็ฝึกให้เราฝึกให้เด็กๆนะครับผมเล่นตามขั้นตอนครับนี่ได้แล้วครับเป็นขาแล้วครับผมนี่อันนี้เป็นขาสีดำนะสีไม่ตรงปกแต่ตรงนี้เป็นขาสีเขียวนะครับต่อไปแป๊บนี่เลยครับไงต่อ ปึ๊บ นี่ก็ให้กางมือออกครับกางมือออกไหนเป็นมือครับผมตรงนี้น่าจะเป็นมือนะครับผม ไงแล้วครับตรงนี้แล้วกัน น่าจะงัดตรงนี้ครับ นะฮะ เขาก็ทำมาสนิทดีนะครับผมนี่ต้องพับตรงนี้ก่อนครับเนี่ยฮะเนี่ยเขาไม่ได้บอกแล้วดูรูปแล้วก็งงฮะเนี่ยดูรูปแล้วก็งงนะครับก็ต้องสังเกตน่าจะพับตรงนี้ก่อนนั้นกลางไม่ออกโอเคปึ๊บได้แล้วครับนี่ก็เป็นแบบนี้ตรงนี้เขามีรอยพับนะครับพับตามรอยดีกว่า นี่ฮะดังก๊อกเลยโอ้โห นะต้องสังเกตเอาครับผมนี่ปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้ฮะต่อไป ตรงนี้เป็นตัวไม่ติดแล้วฮะ นี่เป็นแบบนี้ นี่ก็มีข้อพับตรงเนี้ยผมว่าผมเล่นเองยังไม่งงนะดูรูปแล้วก็งงๆนะครับผมเล่นเองดีกว่าพับปุ๊บลงมาฮะปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหัวหุ่นอยู่ตรงนี้เองครับผมอยู่ข้างในงัดขึ้นครับ นี่หัวหุ่น ยังก็ต้องสังเกตเอาครับผม งัดขึ้นมานิดนึง โอ้ขึ้นมาแล้วครับดูหน้าตาหุ่นนะครับตรงนี้ส่งให้เป็นมืออีกข้างนึงนะครับผมตรงนี้เป็นมือข้างพับยังไงหาทางพับก่อนครับ นี่อ๋อนี่เลื่อนออกผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันติดติดนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็พับเข้าไปแบบนี้อ๋อเรียบร้อยแล้วหน้าตาหุ่นไม่มีหน้าไม่มีตาเลยนะครับผมดำไปหมดเลยนะครับคงจะลงสียากนะครับผมเพราะว่ามันเล็กเกินนะครับเนี่ยฮะเล็กเกินก็ลงสียากก็ได้มาเป็นนี้ครับผมตรงนี้มือแล้วก็มันจะพับขึ้นก็จะเป็นปืนยิงนะครับนี่มีมือซ่อนไว้ข้างในนะครับงัดออกมานี่เป็นแบบนี้เองนะเรียบร้อยตอนนี้เราก็เอาปืนนี่มาติดในร่องตรงนี้ใช่แล้วครับโอ้โหเห็นไหมฮะบางทีเล่นกันอย่างเงี้ยครับก็ต้องสังเกตเอาเองนะครับผมนะเราก็ไม่รู้ว่าลองผิดลองถูกไปเรื่อย ครับ นี่ต้องกดให้แน่นนิดนึง ยกปุ๊บฐานพับขา ยกปุ๊บฐานพับขาก็จะเป็นแบบนี้เองครับผมอ่ะแปลกๆดีครับผมแต่ผมชอบร่างปืนนะครับผมแล้วก็ยิงลูกกระสุนได้ก็โอเคแล้วครับก็มาแปลงเล่นก็เอามาฝึกทำสีแล้วกันนะครับผมถ้าท่านใดทำสีเป็นนะก็ตามนี้นะครับก็ถูกต้องนะครับผมถือว่าเล่นได้แปลงได้ตามที่ว่าเขาออกแบบมานะครับทำแบบมาก็ใช้ได้แล้วครับผมนะฮะ30 บาทนะครับผมลองวัดความสูงดูสักนิดนะครับ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณแค่ประมาณสัก10 เซน11 เซนนะครับผมนี่ฮะความสูงนะครับ ก็ไม่สูงมากแต่ว่าพอดีพอดีนะครับ แปลกดีนะฮะถ้าชอบของเล่นแปลกๆก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย10 เซนนะครับประมาณเนี้ย10 เซนนะครับผมความกว้างก็แปลงร่างแล้วก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย11 เซน10 เซนนะครับผมแต่นี่เองผมชอบนี่มีเป้าให้ยิงได้แล้วก็แปลงเป็นหุ่นก็แปลกๆดีนะเนี่ยเมื่อกี้งัดผิดตรงนี้เลยอ้าเลยครับเดี๋ยวต้องขันน็อตซ่อม ขันน็อตตรงนี้ให้มันแน่นๆขึ้นอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ขันน็อตให้มันแน่นๆขึ้นนั่นก็มันไปอ้าผิดหน่อยฮะโอเค นี่ครับก็มาลองผิดลองถูกกันครับตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับตรงนี้หมุนได้ซ้ายขวาเฉยแล้วตรงนี้ก็มีปุ่มยิงนะครับผมก็เล่นยิงอย่างนี้นะครับผมเนี่ยจากเนี้ยแล้วก็ยิงเลยเฮ้ย เป้า โอ้โหมันไม่ได้ดังพิวแล้วปืนต้องดังปังปังนะครับผมก็ติดแบบว่ายิงจะเลเซอร์ ปัง โอ้โหใช้ได้ครับ บางทีเล่นสนุกครับผมถอดมาเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยถอดมาเล่นยิงอย่างนี้ก็ได้ครับผม เนี่ยฮะก็โอเคครับน่าใช้ได้ โอเคมีลูกเล่นแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ30 บาท นะสวยดี มาลองเล่นทำสีได้นี่จัดท่าทางได้ตรงนี้พับงอได้ นี่หมุนไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผม ปึ๊บพับขาขึ้นไป นะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ก็ถ้าชอบหุ่นแปลกๆนะผมว่าซื้อเก็บไว้สะสมทำสีอย่างนี้ก็สวยๆนะครับต่อไปเดี๋ยวไม่ได้มาดูไรเฟิลครับปืนเล็กยาวไรเฟิลนะครับติดมีดปลายปืนนะครับส่วนตัวนี้เป็นปืนซุ่มยิงนะครับผมก็น่าสนใจครับแค่30 บาทเองครับผมมาซื้อเก็บไว้สะสมเป็นของเล่นแปลกๆนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆจากร้านทุกอย่าง20 บาทของใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านี้เองครับผมนะไปซื้อของนะครับของใช้นะ30 บาทนะครับเดี๋ยวนี้กินข้าวมื้อหนึ่งยังไม่ได้นะครับหมดแล้วครับนะ30 บาทเองนะครับผม ท่านใดสนใจก็ลอง ไปหาดูที่ร้านขายทุกอย่าง20 บาทดูนะครับผมตามแถวบ้านท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปของผมนะครับผมนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยครับผมนะฮะมาคอมเมนต์พูดคุยสนุกๆได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับผมใครมีของเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมก็จะหาของเล่นแปลกๆมารีวิวเป็นเสมอเป็นประจำนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ